ชลบุรีนั้นเรียกกันสั้นๆว่าเมืองชลค่ะ เป็นจังหวัดท่องเที่ยวชายทะเลตะวันออกที่มีชื่อเสียงมาช้านาน เป็นแหล่งเกษตรกรรมปลูกพืชเศรษฐกิจ ได้แก่อ้อย มันสำปะหลัง และยางพาราค่ะ รวมทั้งเป็นที่ตั้งท่าเรือน้ำลึกแหลมฉบัง และแหล่งอุตสาหกรรมโรงงานที่สำคัญมากๆเลยค่ะ ตามประวัติปรากฏหลักฐานว่าเมืองชลบุรีนั้นมีมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาค่ะ เดิมนั้นเป็นเมืองเล็กๆหลายเมือง ได้แก่เมืองบางทราย เมืองบางปลาสร้อย และเมืองบางพระค่ะ ต่อมาในสมัยรัชกาลที่ 5 ได้รวบรวมเมืองดังกล่าวนั้นเข้าด้วยกันค่ะ ก็กลายเป็นจังหวัดชลบุรีนั่นเองค่ะ เมืองชลบุรีนั้นอยู่ห่างจากกรุงเทพประมาณ 80 กิโลเมตร มีเนื้อที่ทั้งสิ้นประมาณ 4,363 ตารางกิโลเมตรค่ะ แบ่งการปกครองออกเป็น 10 อำเภอ และ 1 กิ่งอำเภอ คืออำเภอเมืองชลบุรี อำเภอหนองใหญ่ อำเภอพนัสนิคม อำเภอบ้านบึง อำเภอพานทอง อำเภอบ่อทอง อำเภอศรีราชา อำเภอบางละมุง อำเภอสัตหีบ อำเภอเกาะสีชัง และกิ่งอำเภอเกาะจันทร์ค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกับรายการเที่ยวทั่วถิ่นกินทั่วไทยนะคะ มากับน้องน้ำมณิชยา วันนี้น้ำพาท่านผู้ชมนั้นมาอยู่กันที่ทะเลงามข้าวหลามอร่อย อ้อยหวานจักสานดี ประเพณีวิ่งควายค่ะ และตอนนี้นะคะ น้ำยืนอยู่ที่สะพานปลาอ่างศิลาค่ะ เดี๋ยวน้ำจะพาท่านผู้ชมนั้นไปเดินชมกันนะคะว่าที่สะพานปลาอ่างศิลานี้มีอะไรขายกันบ้างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นของทะเลสดๆ กุ้งหอยปูปลาปลาหมึกกั้งมากมายเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปเดินชมกันนะคะว่าในตลาดแห่งนี้มีอะไรบ้างตามน้ำมาเลยค่ะ ท่านผู้ชมคะและตอนนี้นะคะน้ำมายืนอยู่ที่ตรงนี้แล้วค่ะ สะพานปลาอ่างศิลาค่ะ มาดูนะคะ เขากำลังคัดแยกปลาหมึกกันสดๆ แล้วก็คัดแยกปลาค่ะ ตรงนี้นะคะ บริเวณนี้คือปลากระตักค่ะ ปลากระตักนะคะ ที่เขาเอาไปทำเป็นน้ำปลาค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเขาคัดกันยังไง มีทั้งตัวเล็กตัวใหญ่นะคะ แต่ต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าที่นี่ ปลาหมึกปลาสดๆกันจริง ๆ และบริเวณด้านหลังนะคะ ก็เป็นบรรยากาศที่ มีนักท่องเที่ยวนะคะ แล้วก็เป็นคนที่นี่นะคะกำลังตกปลากันค่ะ ก็บรรยากาศดีมากๆเลย เดี๋ยวน้ำว่าไปเดินชมวิวกันดีกว่าค่ะ ป้าคะ
ค่ะ
นี่กำลังทำอะไรอะคะ
ทำปลาหมึกไปย่างขายค่ะ
ทำปลาหมึกไปย่างขาย
ค่ะ
ปลาหมึกที่ขายทั่วไปคือ
ใช่
ต้องทำแบบนี้
ใช่ค่ะ
มันเป็นยังไงคะอธิบายวิธีการทำให้หน่อยค่ะ
ก็มานั่งทำเอาขี้มันออกตรงนี้ขี้ตา
อ๋อ
แล้วก็มาคนกับน้ำทะเลค่ะเค็มๆแล้วก็เวลาเราไปเสียบไม้เราก็ไปล้างน้ำจืดอีกทีหนึ่ง แล้วก็ไปย่างได้ก็ไปหมักไปอะไรมีน้ำจิ้ม
อืม อุ๊ยไม่รู้มาก่อนเลยนะคะว่าปลาหมึกที่ย่างขายคือมีวิธีต้องมาทำอย่างเนี้ยมากวนแล้วก็ต้องเอาน้ำทะเลไม่เอาน้ำทะเลได้ไหมอะคะ
ค่ะ ค่ะค่ะค่ะ ใช่ ไม่เอาน้ำทะเลก็ต้องใช้เกลือให้มันเค็มๆ
อ
ถ้าไม่งั้นมันืก็จะเหนียว
ม
มันจะไม่กรอบค่ะ แล้วก็เราก็จะใส่ น้ำเค็มไปแล้วก็เอาน้ำแข็งไปด้วยคือให้มันเค็มแล้วก็เย็นมันถึงจะกรอบ
อ๋อค่ะ
แต่ถ้าไม่งั้นมันก็จะเหนียว
อืม แล้วอย่างนี้ทำนานไหมอะคะทำใช้เวลาเท่าไรอะคะ
อืม ก็แล้วแต่เราเอาเยอะเอาน้อยอะค่ะถ้า10โลนี่ก็ประมาณสัก5
เออ
นาทีได้
5 นาที
10 โลหมายถึงว่าเราทำเอาขี้มันออก
5 นาทีนี่เร็วมากเลย
ก็ป้าทำมาหลายปีแล้วค่ะ
<chuckles> ทำมากี่ปีแล้วคะ
10 กว่าปีแล้วค่ะ
10 กว่าปีคือ10 กว่าปีนี่คือทำปลาหมึกย่างขายอย่างงี้
ใช่ใช่
อืม
ค่ะ
แล้ว มีขายเนี่ยคือส่งในที่ชลบุรีอย่างเดียวหรือว่ายังไงอะคะ
อ๋อขายแถวแถวตามตลาดนัดมั่งหน้าปั๊มน้ำมันมั่งอะค่ะปั๊มปตทอย่างเงี้ย
อืมอย่างงั้นเวลาหนูไปที่ปั๊มน้ำมันแล้วเวลาหนูไปซื้อปลาหมึกย่างมาอย่างเงี้ยก็คือวิธีก็คือมาอย่างงี้นี่เอง
จะขาย ใช่ ค่ะ มาอย่างงี้ค่ะมาอย่างงี้ก่อนค่ะถึงจะอร่อย
อื ม ถึงจะอร่อย
ตามปั๊มน้ำมันใช่
กรอบๆ
ใช่ค่ะ
ต้องอย่างนี้นะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูคุณป้านะคะลองทำนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ว่ายังไงเดี๋ยวมัน
แต่ถ้ามันเป็นอย่างนี้อยู่ก็ยังไม่ได้เพราะเนี่ยค่ะถ้าใหม่ๆมันยังไม่งอใช่ไหมอย่างงี้ก็หมายถึงกำลังได้แล้ว ถ้ามันงออย่างเงี้ยมันจะกรอบมาก
อ๋อค่ะ เออน่ากินเลยแต่ยังกินไม่ได้
ค่ะ แต่ยังกินไม่ได้ต้องไปย่างสุกก่อน
<chuckles> ค่ะ เออ หลังจากดูการทำปลาหมึกไปแล้วนะคะน้ำว่าเดี๋ยวน้ำจะไปซื้อปลาหมึกย่างดีกว่าเดี๋ยวไปเดินชมว่าที่สะพานปลาเนอะคุณป้าเนาะมีอาหารอะไรบ้างนะคะอาหารทะเลสดๆปลาหมึกกุ้งหอยปูปลากั้งไปดูเลยดีกว่าสดๆนะไปเดินเลยไปช็อปเลยกันสะพานปลานี่เลยค่ะ ด้านหลังค่ะ ตามมาเลย ตอนนี้นะคะก็อยู่กับพี่เยาแล้วนะคะพี่เยาคะที่ร้านนี้มีอะไรบ้างคะ
ค่ะ มีปลาหมึกสดมีปลากระพงจ้ามีปูม้าเล็กใหญ่กลางเลยจ้า
ค่ะแล้วแต่ละขนาดเนี่ยคือขายยังไงอะคะ
ปลาหมึกอย่างไซส์นี้ก็180ปลากระพงก็ตัว130ปูอย่างนี้ก็160จ้า10 ตัวโล อันนั้น6 ตัวโล280จ้ะ
ค่ะก็สดๆเลยนะคะ
สดๆเป็นๆกันเลยจากเรือเลยจ้ะ
ค่ะอย่างนี้ถ้าท่านผู้ชมกำลังชมรายการเที่ยวทั่วถิ่นกินทั่วไทยอยู่แล้วมาเที่ยวกันที่สะพานปลาอ่างศิลา
ปลาอ่างศิลา
ค่ะพี่ยาวคะอย่างนั้นก็ขอให้พี่ยาวช่วยฝากร้านหน่อยค่ะ
จ้าขอฝากร้านน้องจอยร้านปลาหมึกร้านปูนะคะปลากระพงมีนะคะอย่าลืมแวะมานะคะของทะเลสดๆทั้งนั้นเลยค่ะสะพานปลาอ่างศิลานะคะ
ร้านน้องจอย
ร้านน้องจอยค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะมาแล้วนะคะที่สะพานปลาอ่างศิลานะคะอย่าลืมร้านน้องจอยนะคะอยู่ร้านแรกเลยนะคะก่อนที่เราจะเดินไปที่สะพานปลาค่ะเดี๋ยวไปร้านต่อไปกันเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอ้เลยของเยอะแยะ
จ้ามีจอปูจอกุ้งปูกุ้งรวมกันได้นะจ๊ะถุงละ100เลยจ้ะทอดมันปลาอินทรีก็มีจ้ะ ก็ยังไงใครผ่านมานะจ๊ะสะพานปลาอินทราจังหวัดชลบุรีแวะมาได้นะจ๊ะร้านเจ๊ตุ้มเลยจ้ะ
อร่อยมากค่ะคุณผู้ชมคะ เนื้อทอดมันนะคะก็หวานปลาอินทรีนะคะส่วนหอยจ้อนะคะก็รู้สึกว่า เนื้อปูอัดแน่นมากๆเลยค่ะอย่าลืมนะคะมาเที่ยวที่อ่างศิลานะคะอย่าลืมแวะมาที่
ร้านเจ๊ตุ้มสะพานปลาอ่างศิลาเลยจ้า
ค่ะเดี๋ยวไปร้านต่อไปกันเลยค่ะพี่เอกคะร้านพี่เอกนี่มีอะไรขายบ้างคะ
ก็มีหอยนางรมครับ แล้วก็ไข่แมงดาครับชุดละ100เดียวก็ยำทานได้เลย แล้วก็มีน้ำจิ้มเราลองชิมได้นะครับ
อันนี้คือสามารถยำได้เลยใช่ไหมคะ
ครับผมพร้อมยำเลยครับสุกหมดแล้วครับผม
น้ำจิ้มนี่ทำเองหรือเปล่าคะ
ครับปั่นเองเลยครับผมปั่นวันต่อวันแล้วก็มีเรามีให้ลองชิมนะครับผมลองชิมได้แล้วก็มีแมงดา
อ๋อ
อันนี้โลเท่าไหร่คะ
เป็นตัว อันนี้โล250 บาทพี่ เป็นโลครับ
โอ้โทษค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวน้องน้ำขอชิมก่อนค่ะ น้ำจิ้มทำเองนี่รสชาตินี่คือครบเลยครบรสเลยไหมคะ
รสเลยครับ
ตัวใหญ่นะเนี่ย น้ำจิ้มรสเด็ดมากเลยค่ะ
ครับ
อร่อยมากอร่อยค่ะพี่เอกคะอย่างนี้ถ้าท่านผู้ชมกำลังชมรายการอยู่ แล้วมาเที่ยวที่สะพานปลาอ่างศิลาเดี๋ยวพี่เอกช่วยฝากร้านหน่อยค่ะ
ครับก็มาได้เลยครับที่สะพานปลาศิลาครับร้านนี้เจอที่ผมที่ร้านนี้เลยครับผม มาได้เลยครับที่สะพานปลาศิลา เชิญเลยครับผม
ค่ะอย่าลืมนะคะแวะมาเที่ยวที่สะพานปลาอ่างศิลาแล้วอยากกินแมงกะพรุนไข่แมงดาอย่าลืมมาเที่ยวแล้วก็ซื้อไปร้านพี่เอกค่ะ
ครับ
เดี๋ยวไปร้านต่อไปเลยค่ะ
Well, you done done me and you bet I felt it. I tried to beat you, but you're so hot that I melted. I fell right through the cracks. Now I'm trying to get back. Before the cool done run out, I'll be giving it my bestest, and nothing's gonna stop me but divine intervention. I reckon it's again my turn to win some or learn some, but I won't hesitate no more, no more. It cannot wait. I'm yours.